สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็จะมารับของรางวัลนะครับในพันธมิตรนะ ครับ
I prefer to get close and directly aim for the target.
พันธมิตรสาย เติมนะครับ
It is dangerous but effective.
ตอนนี้ก็มีหีบมันมากกว่าหนึ่งร้อยหีบนะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีหีบเยอะหรือเปล่านะครับ ก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้ของหรือว่าได้ทองเท่าไหร่ ตอนนี้มี หกพันเก้าร้อย ทองนะครับ ว่าถ้าเกิดเปิดหีบพันธมิตรจะได้ทองเท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ อาศัยเขาอยู่นะครับ กับอยู่กับพันสายเติมนะครับ โอเคครับ ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเยอะมากนะครับ หีบมีหลายเลเวลมากเลยครับ หีบแต่ละหีบก็จะมีราคาของมันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เปิดเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน ก็ตั้งแต่เช้ามา ก็ตอนนี้ก็ประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ ที่ผมไม่ได้เปิดหีบไปนะครับ ก็รอมาเปิดครั้งเดียวแล้วครับ ก็เปิดทุกๆชั่วโมงนะครับ พันนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก ตอนนี้ก็เหลือ เก้าสิบเก้า น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ หีบนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีวิธีการรับของรางวัลมากมายนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้ว แล้วก็คนที่หัดเล่นนะครับ เดี๋ยวจะสอนเทคนิควิธีการหาของรางวัล แล้วก็รับของรางวัลนะครับ ของรางวัลแรกๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นหีบเปิดหีบรับของรางวัลก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มเสบียงของเรานะครับก็รับ รับไปก่อนนะครับก็เปิดรับนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดหีบ มันไม่เหมือนหีบอีกานะ ก็เปิดกดรับครั้งเดียวได้ ก็คือได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพันธมิตรเติมเนี่ย เราต้องเปิดทีละหีบนะครับ กดรับของทีละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จำกัดเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หีบพวกนี้มันก็จะหายไปอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ก็รับทั้งหมดนะครับ มันจะง่ายนะครับ พอเปิดแล้วเราก็ลบ ลบไว้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องเต็มนะครับ เพราะว่ามันใช้เกมใช้แรมเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหีบสปอยเลเวล สี่สิบ นะครับ ว่ามีอะไรในหีบบ้างนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีของเยอะแยะนะครับ หกสิบ นาที นะครับ แล้วก็ดูตอนนี้ได้มา แปดพัน แล้วนะครับ ก็จะมีไปแคมเปญก่อนนะครับ ก็เป็นสนามประลองนะครับ ก็กดรับรางวัลไปก่อนนะ ก็ท้าทายไปก่อนนะครับ สามสิบสี่ สาม ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะ กดข้ามไปก่อนนะครับ แพ้นะครับ โอเค ถ้าเราแพ้เราก็ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็จะทำให้มันแพ้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นตัวนี้นะครับ เราจะชนะรวดนะเพื่อคะแนน ผมจะลบตัวนี้ออกนะครับ เอาออกก่อน ก็เอาออกนะครับ โอเค แล้วก็ต่อสู้แค่สามตัว ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิด โอเคนะครับ ตอนนี้ผมแพ้นะครับ รอบที่สอง ผมก็จะไปแก้แค้นเขานะครับ โดยการเพิ่มทหารของผมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะชนะรวดนะครับ โอเค ประจำการ ก็ ก็ใช้ปืนโค้งดีกว่านะ ทหาร โอเคครับ ต่อสู้เลยครับ ตอนนี้เราก็ชนะได้ยาวเลยนะครับ นะ มาต่อสู้อีกรอบนึงนะครับ แล้วมันก็จะทักมาด่าเราเองครับ ว่าเรามีปัญหาอะไรกับมัน นี่คือเทคนิควิธีการทำ สนามประลองนะครับ ให้ชนะแบบต่อเนื่องนะครับ โดยที่เราแพ้ เราจะแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เราก็จะชนะได้ยาว แต่ว่าคะแนนมันจะขึ้นน้อย แต่ว่ามันก็ขึ้นนะครับ ครับ น่าสงสารเขานะครับ แต่มันก็เป็นเกมนะครับ เป็น มันจะเป็นเทคนิคของเกมนะ วิธีการเล่น หรือถ้าว่าง่ายๆก็เรียกว่าบั๊กก็ได้นะครับ ก็ต่อสู้อยู่ทัพเดียวนะครับ ก็ชนะ โดยไม่ต้องที่จะไป ไปหาทีมอื่น โดยกดรีเฟรชใหม่นะครับ น่าสงสารเขานะครับ แต่ว่ามันเป็นเกมนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เทคนิคนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ทีนี้สนามประลอง สนามประลองเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ดูร้านค้าก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็กดซื้อไว้ยังไม่ซื้อดีกว่า ไว้ก่อนนะครับ ก็จะไปสนามประลองก่อนนะครับ ประลองแล้วก็ร้านค้าก่อนครับว่ามีอะไรให้เราซื้ออะไรบ้าง ไม่มีอะไรก็จะชิ้นส่วนแบบสุ่ม ซื้อตัวนี้ไว้ก่อน โอเค ครับ ก็มาหีบตัวนี้นะครับ ตรงนี้ โอเคทำภารกิจนะครับตามที่มันบอกครับ แล้วก็มาของรางวัลก็จะมีอีกนะครับมี อะไรมาแป๊บนึงนะครับก็จะมีเข้าไปดูอีเวนต์ก่อนนะว่าจะมีให้ทำอะไรบ้าง อีเวนต์นะครับมีการซ้อมรบนะครับวันนี้ ยังไม่ซ้อมเดี๋ยวจะซ้อมรบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี